ตอนนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายแบบจำลองการทำงานของปอดนะครับว่าอะไรมันคืออะไรบ้าง ตัวนี้นะครับหลอดก็คือมันจะเป็นส่วนของหลอดลมของเรานั่นเอง ส่วนลูกโป่งข้างใน อันนี้ มันก็คือปอดนั่นเองฮะแล้วก็ ตัวด้านล่างนี้จะเป็นกระบังลม ต่อมานะครับเราก็จะมาอธิบายวิธีการหายใจเข้าและหายใจออกของเจ้าตัวนี้กัน โดยพอเราหายใจเข้าเนี่ยตัวกระบังลมใช่ไหมมันจะลดต่ำลง ก็คือตรงนี้ดึงลง แล้วปอดอ่ะมันจะโตขึ้น อากาศจากภายนอกเนี่ยก็จะเข้าสู่ปอด เพราะว่าความดันรอบๆปอดมันลดลง แล้วพอเราหายใจออกนะครับกระบังลมเนี่ยมันก็จะยกตัวขึ้น มันจะทำให้ปอดเนี่ยมันแฟบลง อากาศภายในปอดก็จะไหลออกข้างนอก เพราะว่าความดันเนี่ยรอบๆปอดมันมีมากขึ้น จบการนำเสนอครับ